เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโต วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็หลังจากที่ตัวละครอย่างอี้ไหลเค่อซือเข้ามานะ ก็ได้มีกิจกรรมใหม่ตามเข้ามาด้วยนั่นเองนะ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลย นี่เลยนี่เลยสำหรับกิจกรรมของอี้ไหลเค่อซือนะสำหรับใครที่กำลังรอคลิป skill แปล skill ของอี้ไหลเค่อซืออยู่ ผมต้องขอโทษนิดนึง ใช้เวลานานไปหน่อยเดี๋ยวคลิปคาดว่าน่าจะลง ในอาทิตย์นี้นะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งก่อน คือตอนนี้มันเหลืออีกแค่นิดนึงนะ เหลือเพียงแค่แปล skill พวกนี้ แปลแบบให้มันละเอียดหน่อยสำหรับในส่วนตัวนี้นะ นี่ คือผมยังทำไม่เสร็จนะ เรื่องแหวนหนึ่งแหวนหนึ่งแหวนสองอะไรพวกนี้เสร็จหมดละ เหลือแค่ตรงนั้นเท่านั้นเองที่ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวคาดว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่แหละน่าจะเสร็จละ เดี๋ยวเราไปพูดคุยรายละเอียดกันดีกว่า สำหรับกิจกรรมนี้เลย ก็จะเป็นกิจกรรมของอี้ไหลเค่อซือนั่นเองนะ ก็ กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูกัน กิจกรรมนี้ก็แบบเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำภารกิจอันนี้นะ เป็นภารกิจแบบรายวันนะ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย คือผมเองก็ทำทุกวันนี่แหละรับมา นี่มันก็จะให้เป็นพวกพลังงานแล้วก็ที่เลือกกาชานั่นเองนะ แล้วก็เป็นเศษตัวละคร แล้วก็อันนี้เป็น20เศษ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับไอ้นั่นอะที่มันจุดพลุเค้กวันเกิดอะคาดว่านะ แต่ว่ากิจกรรมมันเหมือนยังไม่มา แล้วก็เป็นวงแหวนอันนี้แบบเลือกได้ แหวนพิเศษแบบเลือกได้เนาะ ก็มีทั้งหมด4แบบ อยากจะเลือกอันไหนก็เลือกได้เนาะ แต่ว่ามันเป็น buff แบบสุ่มอะมันเหมือนมันจะเป็น buff แบบสุ่ม มันไม่สามารถเลือก op ได้เนาะ แล้วก็เป็น rune แดง แล้วก็เป็น ที่ใส่วงแหวนแบบ SSR แล้วก็ แหวนเหมือนเดิม อันนี้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งวง แล้วก็ เป็นไส้กงไส้กรอก แล้วก็ได้แต้มมา แล้วก็รวมไปถึงเป็นอาวุธวิญญาณระดับสีรุ้งนั่นเองนะ ก็ดีมากเลยอันนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระดูกไม่ใช่กระดูกวงแหวนวิญญาณนั่นเอง ก็อย่าลืมมา active ด้วยนะมันส่วนใหญ่มันเป็น quest รายวันกับ อันข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเติมเงินนะนี่ไอ้ตั้งแต่20แต้มลงมาเนี่ยเป็นเติมเงินหมดเลยเติมเงิน20หยวน30หยวน98หยวนนั่นเองในส่วนตัวนี้เนาะ แล้วก็ไอ เหรียญกลมๆเนี่ยก็คือเหรียญแต้มในส่วนตัวนี้นะก็พยายามเก็บให้ได้สัก800แต้มเนี่ยก็กำลังดีแล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้ กิจกรรมสำหรับเติมเงินนะสำหรับใครที่เป็นตลาดที่แบบว่าเปล ก็สามารถจัดในส่วนตัวนี้ได้เลยก็จะได้เป็นไอ้ผลึกม่วงนี้มาแล้วก็เป็นตั๋ว ในส่วนตัวนี้ ประมาณนี้จะได้พวกนี้มาแล้วก็ เติมครบ 3,288 หยวน ได้เป็นที่เลือก skin ระดับสีรุ้งนั่นเองนะ ก็จะเป็น skin เสี่ยวไป skin ร่างดำ บวกกับปิปิตงร่างอันนี้ร่างตัวจีน ที่แบบว่า ไม่รู้จะหาจากไหนได้แล้วมั้งสำหรับ skin เนี้ย ไม่เคยเห็นมันมาจากในกิจกรรมไหนเลย ที่เป็น skin ร่างแดงอันนี้นะส่วนใหญ่จะมีร่างนี้มาแต่ร่างแดงนี้ไม่มีมาเลย แล้วก็เป็นปูบีไอ้พวกนี้มาประจำปูบี6ปีไอ้ร่างดำร่างขาวเนี่ยมาประจำแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเติมครบทั้งหมด6,666 หยวนก็รับ เลือกรับไปเลย skin ระดับสุดยอดก็จะเป็น skin 6 ปีก6 ปีกตัวน้อยแล้วก็เป็นเซียวอูชุดแต่งงานปะ จะเป็นเซียวอูชุดแต่งงานในส่วนตรงนี้แล้วก็เป็นหลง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 จะเป็นคุณหนูน้อย กับหุยห่าวร่างเทพแห่งอารมณ์ผมคิดว่า นี่แหละเป็น skin หุยห่าวที่เท่ที่สุดละ skin นี้มันก็ดูดีนะแต่ผมชอบ skin นี้มากกว่าผมว่า skin นี้มันดูเท่กว่า ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เป็นต่านเติม แล้วก็กิจกรรมต่อมาก็เป็นอันนี้ ไอเหรียญที่เราได้มาตะกี้นี้มันก็สามารถเอามาแลกในส่วนตัวนี้ได้เนาะก็จะมีแลกเป็นค้อนไส้กรอกหัวสัตว์วิญญาณหัวสัตว์วิญญาณนี่ถือว่าดีนะมันได้เป็นสีรุ้งเลยนะเนี่ยหัวสัตว์วิญญาณเนี่ย พลังน่าจะอัพขึ้นแบบก้าวกระโดดหรือใครจะแลกเป็นตั๋วกาชาสุ่มถังซานก็ได้ ก็มันจะแลกอยู่ประมาณ15ตั๋วนั่นเองนะแล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองในส่วนตัวนี้ แล้วก็กิจกรรมต่อมาเป็นอันนี้ กิจกรรมนี้ยังไม่เปิดต่อมาจะเป็นกิจกรรมค้อนนั่นเองนะกิจกรรมค้อนนี่ก็มีอะไรบ้างก็จะมีเป็นอาวุธวิญญาณนะอันเนี้ยคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธวิญญาณ น่าจะใส่ได้ใส่ค้อนมั้งหรือไม่ก็เป็นที่อัพของไออาวุธวิญญาณ รูปเจดีเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออันเดียวกันไหมแต่ว่าอันนี้มันไม่เห็นมันมีอะไรเขียนบอกเลยว่ามันใส่สายอะไรได้เนาะคิดว่าอาจจะเป็นที่อัพอันนี้มั้งนะถ้าให้ผมเดา แล้วก็เป็นที่ทำแหวนนั่นเอง สามารถเลือกได้นะ8วงอันนี้ได้8วงแต่ถ้าได้เนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาอะไรเนาะหรือว่าจะเลือกแหวนก็ได้แหวนนี้ได้16วงเลยในส่วนตัวนี้ แล้วก็มีอันนี้ เป็น artifact ของถังซานสองเทพนั่นเองนะก็เป็น artifact ที่รู้สึกจะไม่มีขายนะได้จากกิจกรรมเท่านั้นถือถ้าได้นี่มาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่พอสมควร แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นแกนกลางของอันนี้ถังซานสองเทพเช่นกันนี่ ถือว่าดีถือว่าดี ถ้าได้มาก็คุ้มอยู่แล้วก็เป็นแหวน200,000 ปีในส่วนตัวนี้เนาะ ที่เหลือก็เป็นพวกที่อัพ artifact แล้วก็เป็นที่อัพ ของต่างๆแล้วก็เป็น แหวน6วง ที่เหลือก็เป็นของจิปาถะต่างๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษประมาณนี้ เดี๋ยวผมนี่ไปซื้อเพิ่มก่อน พอดีว่าค้อนนี่เดี๋ยวขาดแค่นี้ตึงงั้นเนาะอันนี้มา ซื้อมาเลยแล้วเราก็กดไปอ๋อแล้วเรากดดิ ถ้าได้โอ้โหเกลือเหมือนเดิมจริงๆถ้าได้ตั๋วนี่น่าจะคุ้มอยู่ <laughs> แต่ก็ดันไม่ได้นะแล้วก็ประมาณนี้เนาะส่วนใครที่ได้เป็นไอ้ผลึกอันนี้ใช่ปะ เผื่อใครมีผลึกอันนี้ผลึกม่วงในส่วนนี้รู้สึกว่ามันจะมาสุ่มในส่วนตัวนี้ได้นะนี่แล้วของคาดว่ามันจะ drop เป็นในพวกนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้อะไรเนาะอาจจะได้เป็นแหวนหรือว่าได้เป็น อันนี้ที่อัพของใส่ค้อนนะคาดว่าเพราะว่ามันมีอันนี้รูปค้อนอยู่แล้วก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นตราของถังห้าวปะเนาะ น่าจะเป็นของถังห้าวเนาะดูจากค้อนอะไรพวกนี้ละ น่าจะเป็นของถังห้าวส่วนรางวัลในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผลึกนี้ก็คือกดไม่ได้นะผมเองก็กดไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่มี แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จากไหนได้บ้างนะเดี๋ยวอาจจะต้องรอกิจกรรมนี้เปิดหรือมั้งนะ คาดว่าน่าจะต้องรอกิจกรรมนี้เปิดถึงจะมีเล่นไม่งั้นนี่เราก็ไม่มีเล่นเหมือนเดิม แล้วก็ ของรางวัลในส่วนนี้นะอันดับ ก็มีเป็นป้ายในส่วนตัวนี้นะแล้วก็ได้เป็นเอฟเฟกต์อันนี้รู้สึกจะเป็นเอฟเฟกต์ในการวิ่งมั้งประมาณ21วัน แต่ไม่รู้ว่ามันดีอะไรยังไงนะคือผมก็เพิ่งเคยเห็นเอฟเฟกต์วิ่งอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ดูทรงแล้วผมก็ไม่น่ามีโอกาสได้มั้งเพราะว่ามันได้เพียงแค่10คนในเซิร์ฟ ส่วนใหญ่10คนในเซิร์ฟส่วนใหญ่ก็เป็นแบบคนที่แบบเป็นตาน ที่แบบเติมแข่งกันนะสายอย่างเราก็คือแบบอยู่ล่างๆไม่น่าจะได้อะไรหรอก อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมของอี้ไหลเค่อซื่อเนาะหลังจากที่ตัวละครเข้ามาก็มีกิจกรรมนี้มาตอนนี้ยังขาดเพียงแค่ ไก่แท้เนาะรู้สึกว่าไก่แท้จะยังไม่เข้ามาน่าจะต้องรอกันต่อไปสำหรับใครที่รอไก่แท้อย่างเช่นผมนั่นเองนะ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจะได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ